คุณผู้ชมคะทางด้านของเพจสายไหมต้องรอดนะคะได้มีการพาผู้เสียหายจำนวน หกสิบ คนค่ะเข้ามาพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากถูกช่างแมนฉ้อโกงเป็นงานรับเหมาต่อเติมบ้านนะคะซึ่งต้องบอกว่าในคดีนี้เนี่ยมีผู้เสียหายรวมกันมากกว่าหนึ่งร้อยคนค่ะและสูญเงินไปรวมกันมากกว่าห้าสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ นายเอกภพเหลืองประเสริฐพร้อมกับทีมงานสายไหมต้องรอดนะคะได้มีการพาตัวแทนผู้เสียหายประมาณ ห้าสิบ คนเข้าขอความช่วยเหลือกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้มีการดำเนินคดีกับนายคเชนหรือช่างแมนในข้อหาฉ้อโกงพี่น้องประชาชนค่ะโดยนายเอกภพบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้เสียหายจำนวนมากติดต่อขอความช่วยเหลือหลังจากถูกนายแมนคนนี้เนี่ยเปิดเพจมีเพจชื่อว่ารับต่อเติมบ้านช่างแมนแล้วก็เพจช่างแมนรับเหมาต่อเติมแล้วก็เทงานไปค่ะไม่มีการดำเนินการต่อเติมก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาที่ตกลงกันไว้มีการดำเนินการต่อเติมให้เพียงเล็กน้อยก่อนที่จะทิ้งงานเมื่อผู้เสียหายทวงถามความคืบหน้าการก่อสร้างกลับปิดเพจเก่าแล้วก็ไปเปิดเพจใหม่หลังเกิดเหตุผู้เสียหายก็มีการไปแจ้งความตามท้องที่ต่างๆบางพื้นที่ไม่รับแจ้งความด้วยอ้างว่าเป็นคดีแพ่งเบื้องต้นการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวเชื่อว่ามีประชาชนเนี่ยนะคะได้รับความเดือดร้อนมากกว่าหนึ่งร้อยคนในหลายจังหวัดและสูญเงินไปรวมกันมากกว่าห้าสิบล้านบาทค่ะ ผู้เสียหายเนี่ยส่วนใหญ่เขาเล่าว่ารู้จักช่างแมนผ่านทางแฟนเพจ Facebook เนี่ยแหละบางส่วนญาติพี่น้องและคนรู้จักก็แนะนำมาเมื่อตรวจสอบในเพจดูมีความน่าเชื่อถือนะคะมีการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดงานดีมีมาตรฐานจึงตัดสินใจต่อเติมห้องครัวในราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยเขาบอกว่าเมื่อติดต่อมาดูงานที่บ้านเนี่ยมีการเร่งทำสัญญาการให้โอนเงินสองครั้งครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่สิบสิงหาคมจำนวน แปดหมื่นห้าพัน บาทและครั้งที่สองเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมจำนวน เจ็ดหมื่น บาทแต่ว่าไม่เคยลงมาดูงานแล้วก็ไม่มาก่อสร้างที่บ้านด้วยบางรายเนี่ยตัดสินใจสร้างบ้านขนาดเล็กให้เช่าแปดหลังในราคาประมาณ สองล้านแปดแสน บาทแต่ว่าดำเนินการได้เพียงสองหลังนะคะพอโทรไปจี้ให้มาทำก็มาทำเพียงเล็กน้อยแต่ก็ทำไม่เสร็จแล้วก็ทิ้งไปก่อนจะทิ้งงานแล้วติดต่อไม่ได้เลย ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลบอกว่าต้องขอชื่นชมเพจสายไหมต้องรอดเป็นเครือข่ายประชาชนในการให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายซึ่งคดีนี้เนี่ยมีผู้เสียหายในหลายพื้นที่เป็นจำนวนมากโดยจะมีการเรียกผู้กำกับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเข้าหารือพิจารณารวมคดีซึ่งหากมองแบบนี้ก็รู้ว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจที่จะมาหลอกลวงค่ะมีเจตนาตั้งใจโกงก็เข้าข่ายความผิดอาญาแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยต้องดูในรายละเอียดของข้อสัญญาหากพบว่ามีความผิดก็จะดำเนินการทันทีค่ะ
อันนี้เป็นตัวแทนผู้เสียหายนะครับประมาณสัก ห้าหกสิบ คน มาพบท่านบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลท่านรองผบตรนะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ท่านบิ๊กโจ๊กคดีก็คงจะไม่คืบหน้าแน่นอนเพราะว่าหลายท่านมีการไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วนะครับในหลายท้องที่ต่างกันแต่คดีก็ไม่คืบหน้า เอ่อเรื่องนี้มันเกิดจากมีผู้รับเหมาคนหนึ่งนะครับ ใช้ชื่อว่าช่างแมนก็แล้วกันนะครับ ก็เปิดเพจนะครับเปิดเพจขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ในเพจเขาเนี่ยเป็นเรื่องของการรับต่อเติมบ้าน แล้วก็มีการยิงแอดโฆษณาใน Facebook นะครับ พอยิงแอดโฆษณาไปเนี่ยก็มีเหยื่อจำนวนมากทักเข้ามา ว่าจ้างเขานะครับผมเข้าใจว่าเหยื่อเนี่ยมีหลายร้อยคน ดีไม่ดีมูลค่าความเสียหายเนี่ยอาจจะถึงหลักร้อยล้านบาทนะครับพอแค่ดูตรงนี้เนี่ยก็หลายสิบล้านแล้วอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่สะดวกเดินทางมาวันนี้ ก็มีการว่าจ้างไปต่อเติมบ้าน ช่างคนนี้เนี่ยก็มีการไปดูที่บ้าน ไปดูบ้านเสร็จปุ๊บก็รีบเก็บเงินนะครับคือเขาจะมีวิธีการเหมือนกันทั้งหมดก็คือสมมติว่าเรียกมาสองล้านบาท ก็จะไปทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทิ้งงานเลยเรียกมาสองแสน สามแสนก็ไปทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทิ้งงานแล้วเขาก็จะบอกว่าอยากฟ้องก็ไปฟ้องเอาเพราะเป็นคดีแพ่งเพราะถือว่าเขาทำแล้วนะครับต้องบอกช่างคนนี้นะครับว่าสิ่งที่คุณเข้าใจเนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิด พฤติกรรมของคุณเนี่ยมันเจตนาโกงผู้เสียหายตั้งแต่ต้น และก็การใช้สื่อโซเชียลการใช้ Facebook ในการหาเหยื่อของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันเป็นความผิดมูลฐานการฟอกเงินนำมาซึ่งการยึดทรัพย์คุณได้ นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนหลายคนไปแจ้งความผู้เสียหายไปแจ้งความก็มี พนักงานสอบสวนบางโรงพักเนี่ยไม่รับแจ้งความบอกว่ามันเป็นเรื่องแพ่ง บางโรงพักในเรื่องเดียวกันฉ้อโกงแบบเดียวกันก็เมตตารับแจ้งความให้กับพี่น้องประชาชนว่าเป็นคดีอาญานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยจึงตัดสินใจติดต่อมาที่เพจสายไหมต้องรอดนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือผมได้ประสานไปที่ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลท่านรองผบตรแล้วนะครับวันนี้ก็เลยนัดผู้เสียหายมาพบท่านแล้วก็ทราบว่าขณะนี้เนี่ย ช่างรายนี้ก็มีการปิดเพจเก่านะครับแล้วก็ไปเปิดเพจใหม่อีกแล้ว แล้วเขาใช้วิธีการเปิดเพจใหม่แล้วเขายิงโฆษณาคือยิงแบบเห็นทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีการเอาเพจเขาเนี่ยไปฝากไว้ตามกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆจังหวัดใหญ่เช่นกลุ่มเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับกลุ่มโคราชกลุ่มชลบุรีคือจังหวัดไหนที่มีเพจท้องถิ่นเพจใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาเพจช่างเขาเนี่ยไปไปฝากไว้เพื่อให้คนเห็นและมีการยิงโฆษณามันถึงเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากวันนี้ตัวแทนที่มาเนี่ยมาหลายหลายจังหวัดนะครับทั้งสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานี กรุงเทพชลบุรีนะครับ มีเยอะ วันนี้เชื่อว่าถ้าเกิดว่าข่าวนี้ออกไปแล้วเนี่ยผู้เสียหายน่าจะมาอีกเป็นจำนวนมากแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่าใครที่โดนช่างคนนี้หลอกนะครับพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ขอให้ท่านไปแจ้งความในโรงพักใกล้บ้านท่านนะครับหรือไม่ก็ส่งรายละเอียดมาที่เพจสายไหมต้องรอดก็ได้นะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่คอยมอนิเตอร์เรื่องนี้ให้ท่านอยู่เดี๋ยวจะติดตามเรื่องนี้ด้วยหรือว่า มาแจ้งที่ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลก็ได้นะครับ
กัดนะคะ แล้วเขาก็มาในลักษณะที่แบบมาแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก โดยที่เราก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นการทำงานที่ เป็นของครอบครัวกิจการครอบครัว เราก็เลยเกิดความน่าเชื่อถือ แล้วเขาก็ ให้เราทำสัญญานะคะ หลังจากนั้น เราก็เลยขาดการติดต่อจากเขาไม่สามารถติดต่อได้ก็พยายาม แล้วก็เข้าไปในเพจที่เขาเคยให้ไว้ มันก็เข้าไม่ได้ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของตัวดิฉันเองนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าของดิฉันเนี่ยเองไม่มีสิ่งสินค้าวัสดุต่างๆ เข้ามาในบ้านสักชิ้นเดียวค่ะ แม้แต่ทราย ไม่มาเลย ยังไม่เข้ามาทำค่ะ แต่เขาเอาเงินเราไปแล้วค่ะ ก็ต่อเติมค่ะ ต่อเติมห้องครัวค่ะ ยังค่ะ คือจ่ายเงินไปแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีวัสดุต่างๆ เข้ามาในบ้าน งวดแรกค่ะ แต่ว่าของดิฉันจ่ายไปสองครั้ง ก็คือว่าครั้งแรกเนี่ยจ่ายไป แปดหมื่นห้าพัน บาท ลักษณะที่ว่าเรามาคิดอีกทีนึง การทำสัญญาเรามาดูเอกสารเขาน่าเชื่อถือ เราก็เลยโทรไปหาเขาอีกครั้งนึงว่าอยากจะต่อเติมเพิ่มเติม เพราะว่ามันจะได้มีการทำในลักษณะเทพื้นทีเดียวลงเข็มทีเดียว ก็เลยโทรไปหาเขา ก็เพื่อที่จะให้เขามา ทำให้ โดยที่เขาแจ้งเราตั้งแต่รอบแรกว่าอีกสองวันเขาจะเอาเข็มมาลงให้ ก็เลยเกิดความมั่นใจค่ะ ก็เลยได้คุยกับเขาประเมินเขาก็เลยโอนเงินไปครั้งที่สองอีก เจ็ดหมื่น บาทค่ะ มันก็เลยกลายเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เราเข้าไปดูในเพจแล้วค่ะ ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือค่ะ น่าเชื่อถือมาก แล้วเขาก็ เข้าไปดูตรง งานของเขาค่ะ เนื้องานของเขาก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานแล้วก็สวยงามก็โอเคค่ะ ก็มีคนเข้าไปเม้มค่อนข้างเยอะ ก็อันนี้เราก็ไม่ได้สังเกตขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเราอ่ะคือมาดูในเอกสารของเขาที่เขาจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด เราเข้าไปดูแล้วเนี่ยเออมันระบุว่าสถานการณ์ยังดำเนินการอยู่ เราก็เลยมั่นใจว่าเป็นกิจการของบริษัทโดยที่ยังเปิดกิจการอยู่ ก็ยังไม่น่าจะเป็นเอ่อในเรื่องของมิจฉาชีพค่ะ เรามองผ่านตรงนั้นไป มีการติดต่อค่ะ โทร โทรไปค่ะ ตอนแรกเขาก็มีการพูดคุย หลังจากนั้นเขาก็เอ่อเริ่มไม่รับสายนะคะ พอโทรไปก็จะมีการบอกว่าเอ่อให้ฝากข้อความอย่างเดียว แล้วก็ทักเข้าไปว่าทางไลน์ว่าทำไมติดต่อไม่ได้ เขาก็บอกว่าไม่มีสัญญาณ แล้วก็ติดธุรกิจเอ่อติดภารกิจค่ะ เรื่องงานศพ นู่นนี่นั่นฝนตกอะไรแดดออกอะไรต่างๆ เขาก็จะอ้างว่าเขาไม่สะดวก เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมา แล้วเราทิ้งข้อความไว้อะค่ะ สักพักนึงอะเขาถึงจะตอบกลับมา ตอนหลังๆมาคือเขาก็ไม่อ่านอะไรเลยค่ะไม่ค่ะเขาแค่จะบอกว่าตอนนี้เขารอในเรื่องของเอ่อติดภารกิจหน้างานเขาอยู่ก็คือติดงานศพค่ะสำหรับของตัวดิฉันเองคือที่เขาอ้างว่าเขายังไม่ได้ส่งอ่า สาม ดี มาให้ออกแบบมาให้ก็คือว่าเขาติดเรื่องของงานศพค่ะ รู้สึกเสียใจมากเลยค่ะเพราะว่าเงินแต่ละบาทคนก็หาคนจะมาได้แล้วทีนี้ในตัวดิฉันเองอะค่ะก็คือกู้มาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็อยากให้บ้านของเรามันมันมันเสร็จแต่ทีนี้เรารู้สึกเสียใจตรงที่ว่าเราก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเหมือนกัน ตรงนี้นะคะมันถึงทำให้เรารู้สึกเสียใจไม่คิดว่าจะโดนหลอกซ้ำซ้ำซ้อนก็อยากให้จับผู้ร้ายให้ได้ค่ะเอาให้ถึงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้เขาไปหลอกลวงประชาชนคนต่อต่อไปอีกค่ะติดต่อครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณวันที่สิบ สิบหก สิบเจ็ดสิงหาคมนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ของของพี่ของตัวพี่เอ็มไม่ได้ติดต่อเพจเพราะว่าเขาเป็นคนพื้นที่แม่เขาอยู่พื้นที่เดียวกันแล้วก็คือเห็นน้องอะเห็นน้องชายเขาทำทำมาก่อนหน้านี้เราก็ติดต่อน้องชายไปว่าได้ช่างที่ไหนมาทำคะอะไรเงี้ยแล้วน้องชายเขาก็แนะนำมาเราก็เลยทำทักไปหา ช่างใช่ แล้ว ตอนเข้ามาทีแรกเขาก็เข้ามาดูหน้างานกันเอ้หน้างานก่อนคล้ายๆของอันนั้นแล้วเขาก็มีใบสัญญามาคือสัญญาพอเข้ามาทำสัญญาเขาก็รับเงินก้อนแรกไปเลย
ก้อนแรกเท่าไหร่
สามแสน เพราะว่าของพี่ทำเยอะของพี่ตอนแรกพี่ทำเป็นบ้านเป็นบ้านหลังๆแปดหลัง เขาก็ของงวดแรกก่อนสามแสนวางเงินมัดจำแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไปซื้ออุปกรณ์ใช่ใช่แต่ว่าของเขาสำเร็จแต่ของเราไม่เสร็จของเราอะปีกว่าแล้วทีแรกก็เอะใจกูให้ตังค์เขาเยอะไปเปล่าวะอะไรเงี้ย ก็พอมาหลังๆเมื่อสิ้นปีเขาเริ่มไม่เข้างานแล้วเริ่มไม่มาทำงานเราก็บี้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 งานคือสองหลังตอนแรกอะมันยังไม่เสร็จ เราบี้จนเสร็จถึงสิ้นปีพอสิ้นปีเสร็จเขาเริ่มหายติดต่อไม่ได้ บอกว่ารับงานที่อื่นเขามาทำงานที่เราไม่ได้เราด้วยที่ว่าเรา ไว้ใจเขาอะคือเป็นคนใจดีอะเดี๋ยวลูกป่วย เดี๋ยวแม่ป่วยเดี๋ยว ไปต่างจังหวัดลูกน้องเสียอะไรเงี้ยคือมีข้ออ้างมาตลอดเราก็พยายามตามเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเบิกเงินก้อนนี้ไปนะเดี๋ยวผมจะเอาคนมาลุมทำงานของพี่นะเราก็ได้มีความหวังไง
เบ็ดเสร็จเสียไปกี่บาทครับเนี่ย
ก็รอ สองล้านสามแสนแปดหมื่นค่ะ มันมันจะเป็นสามสัญญาคือรอบแรกอะเราทำสัญญากันที่สามหลังพอ เขาเห็นว่าเออพื้นที่เราเหลืออะไรเงี้ยเราสามารถทำได้อีกเขาก็ทำสัญญาเพิ่มขึ้นมาให้เราอีกคือเราสนใจไงเราคิดว่าราคามันไม่แรงมาก เราก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวเอาช่างนี้ต่อไปเลยดีกว่ามันก็จะจะมีหลังที่สี่หลังที่ห้าหลังที่หกหลังที่เจ็ดหลังที่แปดเขาก็จะเบิกแบบว่าเป็นสามฉบับคืองวดแรกผมจะต้องเบิกเงินก่อนนะครับอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาทำแล้วเสร็จกี่หลัง
สองหลังได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากแปดหลัง แล้วพี่ก็ไปกู้ธนาคารให้แฟนกู้สวัสดิการของโรงงานมา ก็คือเป็นหนี้นอกระบบ เป็นบ้านเช่าหลังๆอะค่ะ ก็คือด้วยความไว้ใจเขาเห็นเขาเป็นคนพื้นที่แม่เขาอยู่ที่นั่น แล้วก็เข้าไปหาแม่เขาแม่เขาก็บอก ไม่รู้พอพอมีคนในกลุ่มอะค่ะ เรายังไม่รู้เรื่องนะว่าเราโดนโกง แต่เรารู้ว่าตอนแรกอะมีคนเสียหายก่อนหน้านี้ประมาณสองสามคนมาหาเราที่บ้าน เราก็พยายามบี้งานของตัวเองอะให้ได้มากที่สุด จนเมื่อต้นเดือนสิงหามีน้องคนนึงทักมาที่อยู่ในกลุ่ม บอกว่าพี่ทำบ้านกับช่างแมนไหมบอกใช่ เขาบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายยี่สิบคนแล้ว เราก็ตกใจไม่ได้นอนทั้งคืนเลย พอรุ่งขึ้นสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเลยเลยต้องตัดสินใจไปแจ้งความ เพราะว่าเราเราเรากล่าวว่าเราจะไม่ได้แจ้งความดำเนินการอะไรตอนแรกพอรู้ว่ามีสองสามคน เพราะว่าเราคิดว่าน้องมันคงยังล้มอยู่แล้วให้โอกาสมาบี้งานทำให้ได้มากที่สุด พอหลังจากที่รู้ข่าวว่าโหผู้เสียหายเยอะขนาดนี้เราก็ ไม่รอช้าค่ะ รับเหมาถูกค่าแรงไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย
เราเราคิดไหมว่าน้องชายกับช่างคนเนี้ยร่วมมือกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ร่วมเพราะเป็นญาติกันเขาก็ยังโทษตัวเองอยู่เลยว่า เขาไม่น่าแบบว่าไม่น่าแนะนำไม่น่าอะไรอย่างนี้เลย
แล้วน้องชายได้เล่าไหมว่าทำไมงานทำไมกับช่างคนเนี้ยทำไมงานฝั่งเขาถึงเสร็จ
ของเขามันน้อยไงของเขามันหลักมันทำแค่หลังเดียวหลังเล็กๆสองแสนกว่าบาท เขาก็เลยทำเสร็จเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เป็นติดหนี้ที่อื่นมาด้วยหรือเปล่าจนเขามาบี้บี้เอาเงินจากเราแบบว่าเขามีคำพูดดีอะค่ะ
ระยะเวลาระหว่างของน้องกับของเรามันห่างกันเท่าไหร่คะ
หลายเดือนอยู่เพราะว่าตอนนั้นก็แบบว่า มันเราเริ่มรวบรวมเงินที่จะทำบ้านได้แล้วแล้วเราเราเราเห็นน้องเขาทำเสร็จเราก็สนใจ
ในเบื้องต้นแปดหลังที่เขาประเมินราคามันประเมินราคามาที่เท่าไหร่
หลังละสามแสนแปดหลังสองล้านสี่
แล้วก็จ่ายเงินจนครบเลยเหรอคะ
ใช่มันมาหลังๆคือห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างนี้เขาก็เอาคือเขาอ้างว่าลูกป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลผมไม่มีเงินผมยังเบิกเงินไม่ได้เดี๋ยวผมเบิกเงินจากลูกค้าคนอื่นได้แล้วผมจะมาหักทำงานหักของพี่ไปอะไรเงี้ยเราก็ช่วยไง มันเป็นยังไงเพราะว่า เห็นว่าแม่เขาเป็นคนพื้นที่ นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ดูจากเพจเรารู้จักเขาแบบว่าเป็นการส่วนตัวคือแม่เขาอยู่แถวนั้น
ช่างแมนหรือเลือกกับช่างแมนนะคะเพราะว่าเรามีน้องที่รู้จักเขาทำบ้านซึ่งต่อซึ่งมันทำเสร็จแล้วก็สวยเราก็เลยโอเคไว้ใจแล้วก็นัดตกลงคุยกันแล้วก็เขาเราก็เข้าไปเช็คที่หน้าเพจหน้าอะไรของเขามันก็มีตัวตนแล้วเขาก็ทำงานแบบเนี้ยมาประมาณหลายปีละสี่ห้าปีเราเช็คดูแล้วแล้วทีนี้ตอนที่มาทำสัญญาค่ะเขาก็สร้างโปรไฟล์ที่มันดีซึ่งตัวเขามาแล้วเขาก็มีมีเหมือน เหมือน เหมือนเหมือนเพื่อนเขาหรือเป็นเหมือนเขาอ้างว่าอาจจะเป็นวิศวะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ให้มันดูโปรไฟล์ว่าดูน่าเชื่อถือมาทำสัญญาด้วยแล้วตอนที่เร่งทำสัญญาค่ะเขาจะเร่งให้เราทำสัญญาโดยการโอนเงิน ซึ่ง อ่าเขาก็จะตีราคาบ้านว่าอยู่ที่เท่าไหร่เราต้องการแค่รีโนเวทบ้านคือยกหลังคาสูงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนประตูบาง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 ส่วนแล้วก็อ่าก่อผนังบางส่วนแล้วทีนี้เขาก็เร่งให้เราทำสัญญาโดยการโอนเงิน งวดแรกเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น เราอะบอกว่าเดี๋ยวเราขอไป ไปไปทำสัญญาไปโอนนะคะที่ อ่าออฟฟิศของเขาเขาเขาก็แนะนำว่าอยู่ตรงไหนเราก็ไปแล้วพอเราโอนเงินเสร็จเราตอนนั้นเราท้องอยู่แปดเดือนเราก็เลยบอกว่าแล้วเรากลับมานั่งคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไว้ทำปลายปีดีกว่า อ่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าลูกอาจจะคลอดเลยโทรหาเขาบอกว่าขอ ยกเลิกสัญญาก่อนหรืออาจจะ ให้ยึดมัดจำไว้ก่อนเลยแสนหนึ่งโดยที่ถ้าเกิดว่ากลัวเราไม่ทำเนี่ย เราจะทำหรือไม่ทำอ่ะหนึ่งแสนบาทอ่ะเราให้ไปฟรีๆเลยโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องคืนเราถ้าเกิดว่าเราไม่ทำจริงๆจากจากห้าแสนแปดที่เราโอนไปขอให้โอนคืนเรามาแต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาเอาไป ซื้อของหมดแล้วเราก็เลยบอกว่า ยังยังไงเขาก็ไม่มีคืนเราก็เลยบอกโอเคถ้างั้นก็พร้อมทำ ทีนี้เขาก็ล่วงเลยไปเป็นหนึ่งเดือนพอวันที่ช่างเข้าเขามารื้อหลังคาเราหมดเลย รื้อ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 จนเราไม่มีที่อยู่แล้วก็มาอยู่เก็บของเอาไปไว้ข้างบ้านแล้วก็ไปอยู่กันตรงข้างบ้านค่ะหลังจากนั้นเลยไปหนึ่งเดือน เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มีหลังคาหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เราโอนเงินงวดที่สองเข้าไปเขาจะเร่งโอนเงินงวดที่สองซึ่งเราอะอยากให้บ้านเสร็จเราก็รีบโอนเงินงวดที่สองไปสองแสนเก้าพอเราโอนเสร็จ เขาก็บอกว่าต้องรออีกประมาณสิบสี่วันของมันถึงจะเข้าเราก็รอแล้วก็รอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆช่างก็เข้ามาบ้าง คือช่างจะไม่เข้าจนกว่าเราจะจี้ถ้าเราจี้งานช่างถึงจะเข้าพอหลังจากนั้น อ่าช่างก็เริ่มทำไปบางบางส่วนเขาก็เริ่มขอเงินอีกงวดถัดไปเราก็ต่อรองว่างานมันยังเดินไม่ถึงไหนเลยอืมทุกคนก็เตือนบอกว่า ไม่มีใครเขาโอนเงินกันขนาดนี้แต่ด้วยความที่เราไว้ใจเขาก็อ้างว่าเขาป่วยพ่อป่วยคือเขาจะบอกว่าช่วงนี้เขาขัดสนให้เราช่วยเขาถ้าอยากบ้านเสร็จ ต้องช่วยเราก็โอเคเราอยากบ้านเสร็จแล้วเพราะมันล่วงเลยมาตั้งแต่กุมภากุมภามีนาเมษามันหลายเดือนค่ะแล้วก็โอนโอนครั้งถัดไปอะค่ะแต่ว่าจะแบ่งแบ่งจ่ายแค่ไม่กี่วันประมาณ สี่ห้า วันแล้วก็แบ่งจ่ายก็คือยอดสองแสนก็โอนให้เขาอีกสองแสน ค่ะแล้วก็หลังหลังจากนั้นอะพวกประตูด้านในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอะเข้ามาทุบบ้านเราหมดเลยทุบทุบทุบโดยที่เขาใช้ค้อนอะค้อนกับคนไม่ได้ใช้เครื่องที่มันสกัดเอออะไรอย่างงี้เขาก็ทุบทุบ มันพังเราก็บอกว่ามันร้าวแล้วโครงสร้างมันจะเป็นไงเขาบอกไม่เป็นไรเขารับผิดชอบเขาเลยทุบหมดทั้งหลังจนเหลือแต่เสา แล้วเขาก็ใช้ อิฐอะค่ะ ในสัญญามันเป็นอิฐมวลเบาเขาใช้อิฐบล็อกให้เราเราก็ด้วยความไม่อยากเรื่องมากอยากให้บ้านเสร็จก็ ก่อให้เขาก่อให้เสร็จพอก่อเสร็จเขาบอกต้องใช้พวกหน้าต่างเนี่ยมันไม่ได้รวมอยู่นะให้เราไปซื้อโดยการให้เราโอนเงิน เราก็บอกว่าไม่โอนแล้วแล้วเราไปซื้อเองเราก็เลยไปซื้อเองถ้าเกิดเราโอนเงินน่ะเราก็เสียเงินอีกแล้วก็ ตรงมุกหน้าบ้าน เขาบอกมันไม่ได้อยู่ในแบบถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ลูกค้าต้องจ่ายเงินเราก็จ่ายเงินอีกสามหมื่นค่ะคือมีแต่โอนโอนโอนแล้วก็ช่างที่เขาจ้างมาเขาไม่จ่ายค่าแรงช่างและอุปกรณ์ที่ช่างต้องใช้เราเป็นคนจ่ายแล้วเราก็จะบอกแล้วเราก็ส่งบิลไปให้เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยไปหักงวดสุดท้ายแล้วเราก็จ่ายค่าอุปกรณ์นะคะไปเป็นหมื่นเลยแล้วเขาจนมาวันถึงวันที่มันเรื่องมันแดงวันที่สิบหก มีน้องช่างไฟโทรมาบอกว่าพี่โดนโกงนะ เราก็รู้สึกว่า มันคงไม่ใช่มั้ง ไปเช็คข่าวมาก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าตาเขาเสียพี่ก็รอสามวัน โดยที่ไม่ติดโดยที่แบบว่าให้ระยะเวลาเขายังบอกว่าเดี๋ยวสามวันแล้วเราค่อยมาคุยกันให้เขาไปเคลียร์ ธุระส่วนตัวของเขา เราก็พอเช็คดูคิดว่ามีผู้เสียหายไม่เยอะสรุปผู้เสียหายก็ค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เห็นการยิงแอดของเขาอะค่ะบ่อยๆเราถึงเชื่อใจในการโอนเงินแบบ โอนโอนโดยที่ไม่คิดชีวิตเลยแล้วเราก็ต้องไปกู้เงินพี่สาว เอาใบที่ไปเข้า เป็นหนี้ไม่มีบ้านอยู่ ส่วนล่าสุดเมื่อเช้าเมื่อคืนฝนตกหนัก ช่างที่เขาช่างแมนเอาเอาเข้ามาค่ะมาย้ายไฟเขาเอามาไว้ข้างนอกเมื่อเช้าฝนตกหนักไฟฟ้ามันลัดวงจรไฟก็ไหม้ ใช่แล้วเราก็ต้องเคลียร์ตรงนั้นอีกค่ะ
ก็สำหรับกรณีเรื่องนี้นะครับ นะที่ทาง เพจสายไหมต้องรอดนะครับนะก็ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมการทำงานของเครือข่ายนะครับของเพจสายไหมนะครับก็เป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่ดูแลประชาชนนะครับวันนี้เนื่องจาก คดีดังกล่าวก็จะเห็นได้ว่าเป็นคดีที่มีผู้เสียหายเยอะนะความผิดหลายท้องที่นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมีความผิดหลายท้องที่นะครับนะประชาชนก็ต้องการ ที่จะได้รับการบริการที่เร็วนะครับนะอันนี้ผมเข้าใจ บางครั้งไปโรงพัก การสอบสวนข้ามท้องที่มันก็อาจจะลำบากนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อมาพบผมก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมก็จะรวมทุกท้องที่แล้วก็เอาคดีทั้งหมดเนี่ยมาบูรณาการกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวดูว่ามีประเด็นไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชาวบ้านเนี่ยนะครับนะแน่นอนชาวบ้านเขาก็ใฝ่หาในเรื่องของ สิ่งที่ดีในชีวิตนะครับก็ถูกมิจฉาชีพเหล่านี้ใช้ ความต้องการของเขาเนี่ยไปหลอกเขานะครับนะก็ เดี๋ยวส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเรียกคดีทั้งหมดขึ้นมาดูนะครับแล้วก็ไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับแล้วส่วนจะเอาทรัพย์สินคืนยังไงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะว่าไปทำอะไรไว้แล้วบ้างไปเซ็นสัญญาอะไรไว้แล้วบ้างนะครับแล้วก็มีข้อจำกัดทางกฎหมายยังไงนะครับนะก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละคนนะครับนะมีชาวบ้านกี่คนก็ต้องแยกคดีนะครับนะก็เดี๋ยวจะดูว่ามีท้องที่เกิดเหตุที่ไหนบ้างนะก็จะเรียกผู้กำกับเรียกหัวหน้าพนักงานสอบสวนมานะแล้วส่วนฝ่ายสืบก็จะใช้ฝ่ายสืบของของผมเนี่ยลงไปทำงานนะครับไม่ยากหรอกครับคดีพวกนี้มันมีตัวตนชัดเจนนะครับคือความจริงแล้วการหลอกเนี่ยคือคือการต้มหรือการหลอกเนี่ยก็หลอกในความต้องการของชาวบ้านนะหลอกในสิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการนะครับก็คือต้มในสิ่งที่เขาต้องการนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อวันนี้ชาวบ้านเขารู้นะครับนะแต่เขาเขาไปแจ้งความก็ยังช้าอยู่นะครับเขาไปหลายที่ก็ยังช้าอยู่เขาก็มาที่นี่นะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็ต้องร่วมกันนะเพื่อจะเอาความยุติธรรมคืนประชาชนให้เร็วที่สุดนะครับนะก็เดี๋ยวคดีนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้เร็วนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะก็คือตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่า เขาโกงอ่ะนะครับนะคือเขาเขาตั้งใจมาโกงนะครับพูดง่ายว่าเขาตั้งใจมาโกงอยู่แล้วนะฮะแต่เพียงแต่ว่าพอเกิดเหตุก็พยายามเลื่อนให้เป็นคดีแพ่งพอรู้ว่าคดีแพ่งเนี่ยกว่าจะสู้กันไปยื้อกันไปไปถึงศาลมานานนะแต่การดำเนินการในส่วนโรงพักมันเร็วนะวันนั้นก็พยายามยื้อไปให้ไปฟ้องแพ่ง ผู้เสียหายเมื่อเขาไปฟ้องแพ่งเขาก็ไม่มีกำลังทรัพย์บ้างนะสุดท้ายเขาก็ล้าไปเองนะครับเดี๋ยวส่วนนี้มาดูถ้ามันเข้าอาญาก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะอ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจตนาตั้งใจโกงอะนะครับนะมันก็ต้องเข้าอาญาอยู่แล้วแหละนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดูประเด็นข้อกฎหมายนิดหนึ่งเพื่อจะให้รอบคอบนะครับนะครับผมก็ต้องฝากประชาชนหลายส่วนนะครับว่า คือทุกการหลอกลวงทุกการลงทุนนะครับนะเอ่อถ้าเป็นการลงทุนเอ่อที่มันเอ่อลงทุนน้อยได้มูลค่าเยอะนะหรือลงทุนไม่มากได้มูลค่าเยอะเหล่านี้เอ่อท่านต้องท่านท่านต้องตั้งข้อสังเกตว่าไม่มีอยู่จริง นะการลงทุนเหล่านี้มันไม่มีอยู่จริงท่านต้องระมัดระวังและต้องไม่ไม่หลงไปกับในสิ่งเหล่านี้นะคือต้องมีสตินะครับนะครับผมก็ต้องฝากถึงประชาชนทุกท่านนะครับนะ